สวัสดีครับ พบกับ บทเรียน ออนไลน์ทบทวนนะครับ วันนี้เรามาในบทที่ สอง ก็คือในเรื่องของ context clue นะครับ ความจริงก็ไม่อยากจะเอากล้องมาตรงนี้เนาะ เออแต่ถ้าไม่มีกล้อง ไม่มีหน้ามันก็ไม่ได้ feeling นะครับอ่ะมา <laughs> อย่าเสียเวลาหน้ากระบวมหัวกระฟูนะครับ ทีนี้มาดูครับผม context clue context clue คืออะไร context clue ก็คือ เอ่อถ้าพูดง่ายๆคือเปรียบเสมือนเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งฮะ ที่ช่วยให้เรานั้น เดาความหมายของคำที่เราไม่รู้ ถ้าเปรียบเสมือนเหมือนอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมลงไว้ ก็คือรูปนักสืบเนาะ อ่ารูปนักสืบ หรือที่เราก็รู้กันอยู่ว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า detective อ่า detective ฮะก็คือนักสืบนั่นเอง สืบหาอะไรเอ่ย สืบหาความ ความหมายครับ ความหมายของใครเอ่ย พูดง่ายคือ meaning เนี่ยเปรียบเสมือน เบาะแสเนาะอ่า ดังนั้น meaning เปรียบเสมือนเบาะแส หาเบาะแสฮะ เบาะแสของอะไรเอ่ย เบาะแสของ คนร้าย หรือเราเรียกว่า unknown word นั่นเอง ก็คือคำที่เรา ไม่รู้ โดยการดูจากอะไร โดยการดูจากพยานต่างๆอ่า โดยดูจากพยานแวดล้อมต่างๆ หรือ สิ่งรอบด้านต่างๆ ที่เราเรียกว่า context นั่นเองครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าบริบทนั่นเอง นะครับแหมพอเขียนในคอมก็ ลายมือเราก็เหียกเหมือนเดิมเนาะ อ่ะทีนี้มาดูครับ Concept map เลยนะครับ What are context clue? Context clue เนี่ยคืออะไรบ้างหนึ่งแน่นอนครับ Context clue คืออะไร Context clue คือการดูคำใบ้ฮะจำไว้เลยคำว่า clues เนาะก็คือคำคำใบ้ฮะดังนั้นก็คือการหาคำบอกใบ้ บอกใบ้จากไหน บอกใบ้จาก context ฮะ context แปลว่าบริบทหรือเราเรียกว่า surround เนาะอืม surround ก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆ รอบๆไหน รอบๆคำที่เราไม่รู้ อืมนะครับ ดังนั้นก็คือการหาคำใบ้จากสิ่งที่อยู่รอบๆของคำที่เราไม่รู้นั่นเอง แต่ทีนี้บางทีเนี่ยเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อหา meaning อ่าเพื่อหาความหมายนั่นเองครับ แต่บางอย่างนั้นคำคำนี้เรารู้อยู่แล้ว แปลว่าอะไร อย่างเช่นคำว่าเอ่อคำว่า will อ่าคำว่า will ปุ๊บมามันเป็น verb ช่วยเนาะแปลว่าจะ I will go to school ฉันจะไปโรงเรียนใช่ไหมอ่ามันเป็นกริยาช่วยนั่นเองฮะแต่ถ้าในบริบทนั้นคำว่า will มันไม่เป็นกริยาช่วยฮะมันเป็นคำนามฮะมันไม่ได้แปลว่าจะฮะมันแปลว่าความตั้งใจเนาะความตั้งใจเอ่อความเจตนาความปรารถนาอะไรประมาณนี้ฮะอืมแต่นั้นเนี่ยมันก็คือเราต้องดูอะไรดูสิ่งรอบด้านครับว่าไอ้คำเนี้ยมันมีความหมายว่าอะไร อย่าลืมบอกแล้วภาษาอังกฤษมันมันเหมือนหนังอะไรมันเหมือนหนังมาเวลฮะมัน spin-off เนาะมันคือมีภาคต่อภาคต่อไม่พอมีภาคแยกไอ้ภาคแยกนี่เดี๋ยวตัวปัญหาเลยของภาคแยกนี่แหละภาษาอังกฤษความหมายมันดิ้นได้ปุ๊บถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคำนี้แปลว่าอะไร แน่นอนหนึ่งเราต้องดูบริบทอ่ะอย่างเช่นอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า water <coughs> water water แปลว่าน้ำใช่ไหมอ่าเป็นคำนามเรารู้อยู่แล้วแปลว่าน้ำแต่ถ้าบริบทนั้น มันเป็นการกระทำล่ะปุ๊บถ้า water เป็น verb ล่ะอ่าแน่นอนครับมันเป็นการมันคือรดน้ำอืมมันคือรดน้ำต้นไม้นั่นเอง ดังนั้น context clue อีกอันหนึ่งก็คือการหาความหมายซึ่งอะไรเอ่ย up to context ครับก็คือขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนั้นว่ามันจะทำให้คำนี้มีความหมายไปในทางใดด้วยนะครับ นอกเหนือจากว่าบางทีนักเรียนอย่าเพิ่งแบบเฮ้ยคำนี้กูรู้ใช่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 แปลอย่างนี้แน่นอนปุ๊บไปมาตีความผิดฮะเราไม่ได้ดูประโยคโดยรวมเลย ต้องดูประโยคโดยรวมก่อนเนาะว่าบริบทของมันเนี่ยมันตีความหมายของคำนี้แปลว่าอะไร ดังนั้นเนี่ยฮะ context clue เนี่ยนอกจากการเอาไว้ใช้เดาเนาะเดา คำที่เราไม่รู้จากสิ่งรอบด้านแล้วเนี่ยยังสามารถบอกใบ้ว่าไอ้คำคำนี้มันมีความหมายไปในทางใด นอกเหนือจากความหมายที่เรารู้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูประเภทนั่นเอง ประเภทของ context clue นะครับ อันนี้เอาแค่ สี่ อย่าง สี่ ประเภทในการดูหรือ สี่ รูปแบบนะกันเนาะเขาเรียก สี่ รูปแบบในการดูว่าการบอกใบ้แบบไหน ดังนั้นตัวนี้ครับบอกใบ้ทั้งหมด สี่ แบบก็คือ definition restatement contrast และก็ example ดังนั้นไอ้สี่แบบนี้ก็คือ รูปแบบบอกใบ้อ่าดังนั้นเราจะได้รู้เราจะรู้ได้ไงว่า ประโยคนี้คำนี้จะรู้ความหมายได้ไง ดูจากรูปแบบบอกใบ้ว่ามันจะบอกใบ้แบบ definition restatement contrast หรือ example กันแน่นะครับ